นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสามคนอีกครั้งกับรายการ
วันหยุดสุดฟิน
อ่า
วันนี้เราทั้งสามคนจะไปเที่ยวกันอีกแล้ว โดยนั่งรถไฟไปนะคะ
อืม
ไปจังหวัดสระบุรี จะไปเที่ยวน้ำตกมวกเหล็กแบบ one day trip กันจ้า
ใช่แล้ว และตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟรังสิตนะ เราจะเดินทางไปลงที่สถานีรถไฟมวกเหล็ก
อืม
อ่าและท้ายคลิปนะครับ
อืม
เราจะรวบรวมค่าใช้จ่ายให้ด้วยว่าวันนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่
ใช่แล้วค่ะ ต้องแบบประหยัดแน่ๆเลย
อืม
ก่อนจะไปนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวใดสนใจอยากให้เราไปรีวิวติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสถานีที่เราขึ้นก็คือรังสิตปลายทางอยู่ที่มวกเหล็กนั่นเองนะ อันนี้คือเป็นรถไฟขบวนที่ หนึ่งสามห้า นะ เป็นแบบชั้นสาม ราคาสุดประหยัดนั่นเองเนาะ ราคาตั๋วนะคะก็คือคนละ ห้าสิบหก บาทค่ะ เขาบอกว่าออกตั้งแต่ เจ็ดโมงสี่สิบเก้า จะไปถึงปลายทางประมาณ สิบโมงสิบสาม นาทีนั่นเองนะ ดูสิน้องอาชิตื่นเต้นมากเลยเกาะหน้าต่างดูอย่างเดียวเลย เพราะไม่เคยขึ้นรถไฟถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องอาชีค่ะโหมองไม่ขาดสาย แล้วตอนนี้นะคะนายท่าค่ะกำลังจะมาตรวจตัวแล้ว ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ ที่สถานีนู่นเลยปลายทางมวกเหล็กค่ะ ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าหาบของขึ้นมาขายเต็มไปหมดเลยจากสถานีอยุธยาค่ะ แล้วสานะพลาดไม่ได้เลยต้องซื้อมา นี่เต็มมาลองท้องไว้ก่อนก็คือไส้กรอกอีสานชุดละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ สองไม้แน่ ถือว่าโอเคนะถูก ข้าวเหนียวหมูชุดละ สามสิบบาทจ้า หอมมาก อืม อร่อยนะเนี่ย แล้วสุดท้ายนะคะ จัดหนักจัดเต็มมาก มีข้าวด้วยเป็นข้าวกล่องแบบนี้ มีทั้งข้าวกะเพรานะคะ แล้วก็เป็นนี่ไส้กรอก คือข้าวผัดนั่นเอง ชุดละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากๆเลย จริงๆเราซื้อมาเนี่ย เห็นบางคนอาจจะมอง เฮ้ย ทำไมมันเยอะจัง กินกันสามคนนะจ๊ะ ไม่ได้กินกันแค่คนเดียวนะ อืม อืม แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงสถานีรถไฟมวกเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าคันนี้ไม่เลทเลยค่ะ มาตรงเวลาเป๊ะเลย คือ สิบโมงสิบสามนาทีนะจ๊ะ แล้วถ้าใครไม่ได้เข้าห้องน้ำบนรถไฟที่นี่เขามีบริการจ้า
อ่าแล้วต่อไปนะครับเราจะไปที่น้ำตกมวกเหล็ก
อืม
ซึ่งเมื่อกี้ถามนายท่าสถานีเขาแนะนำว่าวิธีการไปนะก็คือให้นั่งรถสองแถว
คือฝั่งตรงข้ามว่างั้นอ่า
อ่าฝั่งตรงข้ามสถานีรถไฟแต่เขาบอกว่านานๆจะมาสักคันหนึ่ง
อืมสองแถวเนี่ยเหรออืม
ซึ่ง เออเพราะว่าคนน้อยไงแล้วอยู่ต่างจังหวัดด้วยอีกวิธีก็คือการเหมารถที่เนี่ยเขาจะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยไปไหนไหมไปนี่ไหมน้ำตกมวกเหล็กไหมน้ำตกเจ็ดสาวน้อยไหมก็เหมาไปได้
อืม ใช่ อ๋อ อืม เหมือนแบบมาเป็นแก๊งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
อ่าใช่ส่วนวิธีสุดท้ายก็คือเดิน
อืม
เดินเลยเดินผ่านหลังสถานีรถไฟเดินผ่านตลาด
เท่าไหร่อะ กี่กิโล
ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งกิโล
เท่านั้น
ไหวไหมอะ
โอ้สบาย
อาชิ แบกเดย์ไหวไหม
ไหวไหมครับ ไหวไหม
ไหวปะ
ไหวไหมครับ
อึ้งเลยอะ
ไปกันเลยดีกว่า
ถึงกับสตันเลย โอเค อย่างงั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ เดินมาร้อนๆนะคะ นี่แอบเห็นอาหารชายไอศครีมกะทิสด ซึ่งอยู่ในตลาดเลยนะคะ เราจะมาแวะกินไอติมก่อนให้มันเย็นชื่นฉ่ำใจก่อนจะไปเล่นน้ำตกกันค่ะ นี่ค่ะ มีการเคาะกระดิ่งเรียกคนขายด้วยนะ เขาเขียนอยู่เรียกคนขาย เผื่อคนขายเขาไม่อยู่ ไปหลังบ้านอะไรอย่างงี้ แล้วก็เคาะอย่างงี้ เต้งเต้งอาชีมองผมอยากเล่นเลยอะหน้าแบบอ๋อ <laughs> ชีทำหน้า อืมค่ะ เอาถ้วยเดียวค่ะ ชีเรียกคนขายอะลูก
ดังไปลูกดังไป
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ เออ สวัสดีครับ นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ยี่สิบห้าบาทจ้า โอ้ย เย็นฉ่ำชื่นใจแน่เลย อากาศร้อน โอ้แข็ง ไอติมแข็งมาก โอ้ ได้ยินเสียงอะไรไหม <laughs> มีคนอยากกินอีกแล้ว อ้าม อื อยากกินเหรอทำไงก่อน สวัสดีครับหอมมาทีนึง หอมอีกทีนึง จุ๊บจุ๊บอีกทีนึง <laughs> มองชนนะลูกกว่าจะได้กินอ๋อ ทำไมทำหน้ากินเหมือนสล็อตเลยช้าจังเลย <laughs> ดูหน้าดิหน้าคนสดชื่น <laughs> เอาสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นค่ะ ขนาดสั่งไม่ค่อยมีแรง <laughs> หนึ่งกิโล นี่ค่ะได้น้ำมาแล้วสาสั่งสตรอเบอรี่สมูทตี้ปั่นค่ะยี่สิบห้าบาทร้านจะอยู่บริเวณหอนาฬิกานะคะ ฮ่า ไม่ค่อยเหนื่อยเลยนะ ตอนนี้ สามาถึงแล้วน้ำตกมวกเหล็กนะคะตลอดสองข้างทางของสานะเมื่อกี้มีของขายเต็มไปหมดเลยขนาดสามาในวันธรรมดายังมีของขายเยอะขนาดนี้เรียกได้ว่าหากใครไม่ได้เตรียมชุดมาใช่ไหมก็มาซื้อด้านนอกได้เลยจ้ะซื้อเสร็จปุ๊บไปลงเล่นน้ำได้เลยเรียบร้อย และจากทางเข้านะคะ ปากซอยเนี่ยเดินเข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรก็จะมาถึงด้านในซึ่งด้านในตรงนี้ฝั่งซ้ายมือของสาจะมีของขายเยอะแยะมากมายทั้งอาหารตามสั่งเอ่ยส้มตำลาบอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไม่ได้ซื้อมาจากข้างนอกก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะไปฟังเสียงสานะไม่เหนื่อยเลยหอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารกลางวันแล้วนะจ๊ะก็เลือกร้านที่อยู่ด้านหน้านี่เนาะถือว่าสะดวกสบายไม่ต้องเดินไปไกลมาก ซึ่งเขาก็มีขายอาหารตามสั่งแล้วก็ส้มตำนี่ขอนิดนึงเหอะจกจกส้มตำนิดนึงพร้อมกับไก่ย่างนะจ๊ะดูมือสั่นเลยเห็นไก่ไหมดูสีนวลๆน่ากินมากเลยเห็นเปล่า นี่เอานี่ดีกว่าเยิ้มๆเยิ้มๆนี่ เราจะมาย่างกันเองนะจ๊ะ <laughs> ปิ้งเองย่างเองกันเลยทีเดียวนะ แล้วที่นี่เขาก็จะมีบริการเช่าเสื่อด้วยนะคะยี่สิบบาทเท่านั้นถือว่าไม่แพงเลย ตอนนี้สารนอชิเข้ามาอยู่ภายในน้ำตกเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังได้ยินไหมเอ่ย โอ้เสียงน้ำตกกำลังไหลเลยค่ะ วิวสวยมาก บรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้ปกคลุมนะคะ ถือว่าไม่ร้อนเลย มีที่นั่งค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งด้านนู้นค่ะ ตรงข้าม โอ้ตอนนี้สามองเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ เริ่มเข้ามาค่ะ ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ แล้วก็จุดด้านหน้าที่สาเดินเข้ามานะ มันจะเป็นจุดประชาสัมพันธ์ ใครสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ด้านหน้าเลย แล้วเจ้าหน้าที่นะคะเขาแนะนำสามาว่าถ้าจะเข้ามาด้านในเนี่ยสามารถนะซื้ออาหารเข้ามาได้เลย เพราะว่าอะไรถ้าเราเดินออกไปอีกรอบนึงบอกได้เลยว่าร้อนแล้วก็เหนื่อยมาก ฉะนั้นก็ซื้อเข้ามาเลยนะคะ รวมถึงอย่างที่สาบอกไปว่ามีเก้าอี้แล้ว ถ้าใครอยากนอนนี่ค่ะ เช่าเสื่อได้เลยเนี่ยสาเช่าเสื่อมาด้วยเพื่อน้องชีโดยเฉพาะ เพราะว่าจะได้กินนมนอนนั่นเองนะคะ เสื่อก็ไม่แพงค่ะ ยี่สิบบาทเท่านั้น พอนั่งนอนเสร็จอะไรเรียบร้อยก็พับเก็บแล้วก็ไปคืนด้านหน้านะคะ ตรงจุดประชาสัมพันธ์ค่ะ น่าเสียดายมากๆเลย วันนี้สาตั้งใจจะพาน้องชิมาลงเล่นน้ำตกครั้งแรก แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าห้ามของงดเลยห้ามเล่นน้ำเพราะว่ามีน้ำป่าไหลหลาก เห็นไหมคะว่าน้ำออกเป็นสีแบบว่าส้มๆขุ่นๆ ซึ่งก็บอกว่าถ้าลงเล่นเนี่ยอาจจะอันตรายก็ได้ แล้วก็จะมีเรื่องสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ ดูสิ ฮือ <laughs> เสียงฮือแบบเสียดายอาชีพแบบหงอยเหงาเศร้าส้อยเลยอดเล่นเลย ก็ได้แต่ว่ามานั่งชมวิวกินอาหารนอนชมธรรมชาติไปค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย <laughs> ตบมือชอบ ไปถ่ายรูปกันไหมชิไปไหมครับ ไปไปถ่ายรูปกันครับ เรียกเลยมานี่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 ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวสาเนี่ยจะให้ดูนะคะ ว่าอาหารที่สาซื้อมามีอะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ เมนูแรกแนะนำสำหรับน้องอาชี <laughs> นั่นก็คือข้าวผัดนั่นเองเป็นข้าวผัดหมูในราคากล่องละห้าสิบบาทจ้าแหมมาเขาเรียกว่าน้ำตกทีมันก็ต้องมีจกอะไรกันบ้างนะ มาสองเมนูเลยนะจ๊ะนี่สำหรับสาแล้วก็อ้นนั่นเองนะฝั่งขวามือของสาก่อนเลยคือส้มตำเป็นส้มตำปูค่ะส้มตำไทยใส่ปูนั่นเองราคาอยู่ที่สี่สิบบาทจ้าเห็นไหมนี่พริกนิดๆหน่อยๆพอเดี๋ยวเผ็ด <laughs> นี่ค่ะไก่เห็นไหมเอ่ยหนึ่งชิ้นนะคะเป็นชิ้นสะโพกนั่นเองนะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ กลิ่นนี่หอมเตะจมูกมาเลยอะ <laughs> จะอ้าปากกินนะแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวแล้วก็น้ำเข้ามาด้วยนะจ๊ะพร้อมมากกินเสร็จนะชมวิวธรรมชาติเสร็จแล้วก็หลับเลยค่ะ <laughs> ตรงนี้มีเสื่อ ตอนนี้สาก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ซื้ออาหารเข้ามากินก็อย่าลืมจ้า นี่ เก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วก็เอาไปทิ้งนะคะ อย่าทำให้มันเป็นขยะที่นี่นะ แล้วด้านหลังของสานะคะ เป็นสะพานถือว่าเป็นไฮไลท์เลย ใครมาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกที่อยู่ระหว่างสองจังหวัด คืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี และอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยคือสระบุรี นี่ค่ะ ถ้าเดินข้ามไปฝั่งนู้นปุ๊บ เปลี่ยนจังหวัดทันทีถือว่าเร็วมากเลย <laughs> มาที่นี่ถือว่ามาสองจังหวัดเลยนะคะ เดินข้ามสะพานนะคะ ซึ่งเป็นสะพานไม้เนี่ยเห็นไหมทอดยาว เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ไม่เกินห้าสิบคนนะคะ <laughs> อุ้ยดึงดึงนะ เดินดึงดึงซึ่งฝั่งนู้นนะคะเขาจะมีบ้านพักให้ด้วยนะ เดี๋ยวสาจะพาทุกคนไปดูค่ะ แล้วบ้านแรกนะที่สาจะแนะนำมีชื่อว่าบ้านจามจุลีราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พักได้ทั้งหมด สี่ คนมีทั้งหมด สอง ห้อง เป็นห้องแอร์ด้วยค่ะ แต่ถ้าใครมา สอง คนไม่ยากเลย ตรงกลางมันมีประตูปิดให้นะ เหลือแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้น ที่สำคัญค่ะด้านหน้าเห็นไหม มีเตาปิ้งย่างด้วยอุปกรณ์ทุกอย่างครบครัน สามารถมาถึงปุ๊บปิ้งย่างได้ทันที เห็นไหมว่ามันสะดวกสบาย มีที่นั่งด้วยจ้า ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกบ้านหนึ่งอยู่นู่นเนี่ย นี่ค่ะ อีกหลังหนึ่งมีชื่อว่าบ้านวาสนาอยู่ติดๆกันเลยกับบ้านเมื่อตะกี้นี้นะคะ แต่บ้านนี้จะเป็นพัดลมนะ ราคาเดียวกัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีสองห้องนอนเหมือนกันก็คือพักได้สี่คน ที่สำคัญมีห้องน้ำเสริมให้อีกห้องนึงนะคะ ซึ่งอยู่ด้านนอกนี่เอง ปิ้งย่างได้เหมือนกันค่ะ เตาอยู่ทางนี้ ที่นั่งอยู่ฝั่งนี้จ้า ยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีกห้องนึงที่ราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อยู่ทางด้านเนินเขาฝั่งนู้นไปค่ะ แล้วห้องด้านหลังของสามีชื่อว่าบ้านพิกุล จะมีทั้งหมด สี่ หลังด้วยกัน ซึ่งห้องที่สาบอกว่าเริ่มต้น ห้าร้อย บาทจะอยู่ทางนี้ค่ะ ห้องเบอร์สามกับห้องเบอร์สี่เป็นพัดลมพักได้สองคน ส่วนห้องถัดมานะคะ พิกุลหนึ่งกับสองนี่เป็นห้องแอร์ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทเท่านั้น ด้านหน้าเห็นไหม ปิ้งย่างได้อีกแล้ว ที่สำคัญมองเห็นวิวน้ำตกด้วย พื้นที่ตรงนี้ร่มรื่นมากเหมาะกับการถ่ายรูปค่ะ แล้วตอนนี้นะคะสาก็เดินออกมาปากซอยน้ำตกมวกเหล็กก็คือทางเข้านั่นเองสาข้ามมาฝั่งตรงข้ามค่ะเพื่อรอรถสองแถวต้องรอลุ้นว่าจะมีโชคหรือเปล่านะเพราะเขาบอกว่ามาช้ามากเลยนะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเลย เพราะถ้าเดินกลับไปก็อย่างที่บอกประมาณหนึ่งกิโลเมื่อกี้เดินมาแล้วนะห้าร้อยเมตรไปกลับนี่ถือว่าเผาผลาญแคลอรี่ออกไปได้เยอะมากเลยนะคะมารอลุ้นกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะสาก็กลับมาอยู่ที่จุดเดิมค่ะคือสถานีมวกเหล็กกำลังจะกลับบ้านนั่นเองเมื่อกี้ไปซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนี่ แอบเก็บตั๋วไว้ในนี้ค่ะเรียบร้อยนะคะตีตั๋วสองคนนะของน้องอาชิเด็กไม่เสียตังค์นะจ๊ะเมื่อตอนขามาใช่ไหมเรานั่งเป็นชั้นสามราคาอยู่ห้าสิบกว่าบาทแต่ตอนเนี้ยขากลับขอลองเปลี่ยนบ้างเป็นชั้นสองราคาคนละแปดสิบเก้าบาทเขาบอกว่าเบาะนี้นะจะนั่งเหมือนรถบัสก็คือเหมือนรถเมล์อ่ะง่ายๆหันหน้าไปทางเดียวกันไปทางหัวรถนะแล้วเบาะปรับเอนได้ด้วยนะถือว่าสะดวกสบายมากขึ้นนะคะแต่วันนี้ค่ะน่าเสียดายมากๆเลยตั้งใจจะพาน้องอาชีมาเล่นน้ำตกครั้งแรกก็พลาดนะคะอย่างที่บอกไปเนาะน้ำป่ามันไหลหลากน้ำขุ่นเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะคะหากใครจะมาเที่ยวแบบสาเนี่ยก็สังเกตดีๆก่อนนะคะก็คือสามารถโทรเช็คนะเดี๋ยวสาจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะเป็นเบอร์สถานที่ก็คือน้ำตกมวกเหล็กเลยโทรเช็คก่อนว่าน้ำเนี่ยมันใสยังเล่นได้ไหมยังไงแล้ววันนี้สาขอตัวพาน้องชิกลับก่อนค่ะตอนนี้น้องชิหลับปุ๋ยเลยค่ะก่อนจากกันค่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วครั้งหน้าค่ะสาจะทำ one day trip ที่ไหนนะจะนั่งรถไฟหรือเปล่าติดตามค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย